สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณะ มะการังกโร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ขอนิมนต์พระอธิการสุริยันอธิ อธิปัญโยเจ้าวาดวัดนนท์ เชิญท่านสรศักดิ์แก้วแสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ เจริญพร
หนึ่ง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาศัยอำนาจตามความ ในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ วงเล็บ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศสองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ วงเล็บฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อย สามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ หนึ่ง พระอุทัย ฉายา ติสวังโส อายุ แปดสิบห้า พรรษา สี่สิบสอง วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดโนนสาย ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ